ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อต่อไปครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ImarmTV นั่นเองครับและวันนี้นะผมเราจะมาคุยหลังดูซีรีส์เรื่องสามพี่น้องหรือ Little Women กับปมปริศนาของกล้วยไม้สีน้ำเงินนั่นเองครับ
뭐야? 마이킹.
ซึ่งซีรีส์เรื่องสามพี่น้องเนี่ยก็ดำเนินเรื่องราวมาถึง อี พี ที่หกแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็คือครึ่งทางแล้วนะเพราะว่าเรื่อง Little Women เนี่ยหรือสามพี่น้องของเราเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองตอนนั่นเองครับถึงตอนนี้นะผมก็มีคนตายไปแล้วนะครับผมถึงสี่คนนั่นเองครับนั่นก็คือจินฮวายองนะครับผมประธานชินคิมชอนซองนะครับผมและโอฮเยซอกนั่นเองครับหรือคุณย่าของเรานั่นเองฮะทุกๆการตายเนี่ยก็จะพบนะครับผมกล้วยไม้ปริศนานะอาจจะเป็นปมปัญหาให้เราได้คลี่คลายกันต่อไปนั่นเองครับซึ่งตัวละครเนี่ยก็แสดงออกมาได้ดีมากเลยนะครับผมทำให้เข้าถึงอารมณ์ของผู้แสดงนะและส่วนตัวของผมเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากบางฉากบางตอนนะซึ่งคำว่าอึดอัดมากบางฉากบางตอนเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวละครเนี่ยเขาแสดงตัวตนออกมาได้แบบสมจริงมากๆเหมือนกับเป็นมนุษย์จริงๆอ่ะเพราะว่าเหมือนกับถ้าเราดูในละครบางเรื่องเนี่ยบางทีถ้ามันไม่สมบทบาทมันเหมือนแข็งเป็นหินเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกอินกับตัวละครตัวนั้นนะครับแต่ว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันเหมือนกับมีอารมณ์ร่วมกับซีรีส์นะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเขาเล่นดีจริงๆอะครับผมซึ่งพี่คนโตนะครับผมโออินจูเนี่ยมีนิสัยที่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่นะครับเป็นคนซื่อๆเชื่อคนง่ายไม่รู้ว่าจะฉลาดตอนไหนอันนี้คือสิ่งที่พูดมามันมันเป็นเรื่องที่ชมนะเพราะว่าเหมือนกับเขาเล่นได้สมบทบาทจริงๆนะครับผมเวลาดูโออินจูทีไรเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะเหมือนกับเขาไม่มีความคิดสักทีนึงอ่ะจะทำทุกอย่างเพื่อเงินเลยใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยผมก็เข้าใจได้นะครับเหมือนกับเขาโตมากับโรงพิมพ์ของพ่อนะแต่ว่าต้องมาเจ๊งนะครับจึงทำให้ตัวเองจนใช่ไหมแล้วน้องก็ดันมาตายนะครับเลยทำให้รู้ว่าเขาต้องมีเงินนะครับเพื่อให้ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่สบายนั่นเองครับส่วนพี่คนรองนะครับผมโออินคยองนะครับผมคือพ่อแม่ล้มละลายนะครับผมก็ไปอยู่กับคุณย่าซึ่งคุณย่าก็รู้นะครับว่าเขาเป็นคนมีความสามารถนะครับซึ่งเขาสามารถเทรดหุ้นให้ได้กำไรนะครับผมเหมือนกับเขายังมีคุณย่าคอยช่วยเหลือนั่นเองครับแล้วเหมือนกับเวลาเขาล้มเนี่ยเขาก็ล้มบนฟูกนั่นเองครับเพราะว่าทุกๆครั้งนะครับคุณย่าก็จะช่วยเหลือทุกครั้งนั่นเองครับส่วนน้องคนเล็กนะครับผมโออินฮเยเนี่ยก็เกิดในครอบครัวตอนนั้นก็คือแตกแยกและพ่อไม่อยู่แม่ก็ดันขโมยเงินหนีไปฟิลิปปินส์อีกนั่นเองครับจึงทำให้น้องคนสุดท้องเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองต้องทะเยอทะยานไปอาศัยบ้านคนที่รวยนะครับผมเพราะอยากจะมีครอบครัวเหมือนเพื่อนเพราะรู้ว่าอยู่กับพี่สองคนเนี่ยไม่สามารถส่งตัวเองเรียนสูงๆไปเมืองนอกได้ถึงส่งได้พี่ทั้งสองคนก็ต้องทำงานหลังขดหลังแข็งอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็เป็นเรื่องราวของตัวละครที่มันมีความที่เหมือนกับเขาทั้งสามคนเนี่ยเป็นพี่น้องที่รักกันนะบรรยากาศของครอบครัวณเวลาจุดจุดหนึ่งของคนในครอบครัวเนี่ยมัน มันมีช่วงไทม์ไลน์ที่แตกต่างกันจึงทำให้แต่ละคนมีนิสัยที่ไม่เหมือนกันนั่นเองครับซึ่งพี่คนกลางเนี่ยก็จะดูรักน้องเป็นพิเศษนะและพี่คนโตเนี่ยก็อยากจะให้ครอบครัวสบายนั่นเองครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ตัวละครถ่ายทอดออกมาให้เราได้เห็นนั่นเองครับซึ่งการตายของจินฮาวายองนะครับก็ยังเป็นปมปริศนานะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าจินฮาวายองเนี่ยอาจจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าจินฮาวายองนั้นมีบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองทั้งหมดนะครับผมในห้องของเธอนะแล้วก็ของใช้ของเธอนะครับผมจึงทำให้คิดว่าจินฮาวายองอาจจะรู้นะครับว่าเธออาจจะเป็นแพะในวันข้างหน้านะในการยักยอกเงินนั่นเองครับแต่ก็มีข้อสันนิษฐานอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากที่เขาได้บอกโออินจูว่าคนเราเนี่ยจะต้องมีแบบเหมือนกับตัวตนที่สองผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่ไหมนั่นอาจจะเป็น acc หลุมของเขาหรืออาจจะเป็นเหมือนกับชีวิตอนาคตของเขาของจินฮวายองนั่นเองครับซึ่งมันมีข้อสันนิษฐานว่าเธอนั้นยังไม่ตายนะเเธออาจจะได้รับความช่วยเหลือจากชเวดูอิลก็ได้นะเพื่อให้การตายของเธอนั้นเป็นแค่ฉากบังหน้านะแล้วเธอก็ไปทำศัลยกรรมแล้วไปใช้ชีวิตในต่างประเทศเสวยสุขกันแล้วก็ได้นั่นเองครับเพราะว่าชเวโดอิลเนี่ยหรือพระเอกของเราเนี่ยเป็นนักฟอกเงินโดยตรงเลยนะและจินฮาวายองอาจจะเป็นลูกค้าของเธอก็ได้นั่นเองครับและปมปริศนาอีกอันหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ไม่พ้นอะไรที่ไปมากกว่านั้นนะครับนั่นก็คือ intro นั่นเองครับ intro ของเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันมีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวทั้งหมดในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับซึ่งเริ่มต้นของ intro นะครับผมก็เหมือนกับฉากม่านใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยแล้วก็มีมือดึง chandelier ลงมานั่นเองครับซึ่งมือนั้นอ่ะผมมองว่าน่าจะเป็นมือผู้หญิงนะเพราะว่ามือนั้นมีการทาเล็บสีเขียวนั่นเองครับซึ่ง chandelier เนี่ยก็หมายถึงความรวยหรือคนรวยหรือคนที่มีเงินนะครับในการที่จะซื้อ chandelier ได้ถูกไหมสองมือผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นผู้คุมกฎก็ได้นะครับผมแล้วก็เหมือนผู้คุมทุกอย่างของเรื่องราวทั้งหมดในซีรีส์เรื่องนี้ครับส่วนฉากม่านนะครับผมก็หมายถึงอาจจะเป็นโรงละครนะครับผมซึ่งมันหมายความว่านะครับผมคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นละครนะครับหรือเป็นเรื่องราวของชีวิตจริงนั่นแหละแต่ว่ามีการจัดฉากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่พักแจซังบอกว่าโออินคยองเนี่ยได้ถูกให้ออกจากเกมไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆที่น่าสงสัยนะรูปกล้วยไม้เจ้าหญิงนั่นเองครับซึ่งในกล้วยไม้อันนี้นะครับมันก็เป็นเหมือนเป็นสถานที่หนึ่งที่นางเอกกับจินฮาวายองเนี่ยไปพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็จินฮาวายองบอกว่าถ้ากล้วยไม้อันนี้โตขึ้นนะครับก็ให้รีบไปหาบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับให้เขาดูนั่นเองครับซึ่งกล้วยไม้เจ้าหญิงเนี่ยอาจจะบอกไปถึงตัวตนของคนคนนั้นนั่นเองครับส่วนฉากที่สามนะครับผมเรื่องกรงนะครับอ่าเรื่องกรงแล้วมีรถยนต์มี figure ทหารอยู่ในนั้นนะครับแล้วมีอีกสองอันเนี่ยที่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับผมแต่ก็ต้องลองหาคำตอบดูนั่นเองครับซึ่งปริศนาตรงนี้มันบอกอะไรบางอย่างให้เรารู้นั่นเองครับก็คือว่ากรงนกเนี่ยมันเหมือนกับมีที่เดียวในเรื่องนี้นะครับที่มันมีกรงนกนั่นก็คือ บ้านคุณย่านั่นเองครับแล้วก็รถยนต์เนี่ยก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับประธานชินนั่นเองครับและ figure เนี่ยก็อาจจะหมายถึงคนที่เป็นนายพลไม่ก็พักแจซังนะเพราะว่ามันมีฉากหนึ่งที่พักแจซังพูดถึงตุ๊กตา figure นะครับว่าคุณพ่อของคุณพ่อของวอนซังอาเนี่ยเป็นคนซื้อ figure มาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะเป็นพักแจซังก็ได้นะครับอาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่านะหรือเป็นการตายนั่นเองครับอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันกับอ่ะ intro ตรงนี้นั่นเองครับส่วนรูปของสามพี่น้องนั่นเองครับซึ่งอันแรกก็คือรูปของโออินจูนะที่กำลังมีความสุขกับกองเงินกองทองอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับการไปเล่นหิมะอ่ะเออแต่ว่าหิมะอันนั้นเป็นเงินนั่นเองครับอันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันอธิบายได้ว่ามันเป็นความสุขอะฮะเออประมาณนั้นนะครับส่วนอันที่สองนะครับผมก็คือเป็นรูปของคนพี่คนรองนะที่เหมือนกับดื่มเตกิล่านะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเตกิล่ามันมีความหมายว่ายังไงนั่นเองฮะโอเคนะผมก็คือเตกิล่าเนี่ยเป็นเหล้าที่ไม่ใช่เหล้าเกาหลีนะปกติเนี่ยถ้าเราดูในซีรีส์เกาหลีเนี่ยก็จะเป็นโซจูใช่ไหมแต่เตกิล่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนเหล้าแบบเหล้านำเข้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะสำหรับผมนะผมมองว่าเตกิล่าเนี่ยมันหาซื้อแบบถูกๆเออมันอาจจะเป็นอะไรที่พรีเมียมมากๆเลยนะคือคนทั่วไปอาจจะกินไม่ได้อันนี้อาจจะเป็นปมปริศนาขึ้นมาก็ได้นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือภาพวาดของน้องสาวนั่นเองครับซึ่งภาพวาดของน้องสาวเนี่ยมันจะมีฉากที่แบบเป็นอ่าเป็นเค้กใช่ไหมเอออันนั้นอาจจะมีความสุขมากคือแบบภาพที่น้องเนี่ยมีความสุขเกี่ยวกับวันเกิดของเขาอะครับที่พี่สองคนเนี่ยได้ซื้อเค้กวันเกิดให้เป็นครั้งแรกนั่นเองครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือเป็นรูปรองเท้าสีแดงนั่นเองครับซึ่งรองเท้าสีแดงนั้นน่ะอาจจะเป็นเหตุของการตายของจินฮวายองนั่นเองครับแต่รูปที่เป็นปริศนานั่นเองครับก็คือรูปที่น้องคนสุดท้องได้วาดนั่นเองครับเพราะว่ารูปนั้นน่ะมีทั้งหมดสิบคนและรูปนี้ก็เป็นเหมือนรูปภาพของดาวินชีนะที่เขาเคยวาดไว้ในโบสถ์ที่มีชื่อว่า The Last Supper นั่นเองครับซึ่งความหมายของ The Last Supper เนี่ยผมไม่แน่ใจนะสำหรับใครที่รู้เรื่องความหมายของ The Last Supper เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นั่นเองครับผมจะมาอ่านแล้วก็ลองทำความเข้าใจกับ intro อันนี้นั่นเองครับซึ่งตัวของภาพวาดนะครับผมมันก็จะมีอยู่สิบคนนั่นเองครับซึ่งภาพวาดอันที่หนึ่งนะครับผมก็น่าจะเป็นอารีอัตเน่นั่นเองครับก็น่าจะบ่งบอกว่ามันน่าจะเหมือนกับเจ้าหญิงอะไรประมาณนั้นนะครับผมคนที่สองอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันคือรูปเงินน่ะหรือรูปอะไรหรือเปล่าต้องต้องลองเข้าไปซูมดูซึ่งผมก็มองไม่ชัดนั่นเองครับส่วนอันที่สามเนี่ยก็คือ figure ทหารส่วนอันที่สี่เนี่ยเป็นรองเท้าสีแดงที่จินฮาวายองเคยใส่นั่นเองครับแล้วก็เหมือนกับว่านางเอกก็เคยได้รับรองเท้าอันนี้เหมือนกันนั่นเองครับส่วนคนที่ห้าเนี่ยก็เป็นดอกไม้ผีเวียดนามนะส่วนนกแก้วนะครับก็จะเป็นคุณย่านั่นเองครับแล้วก็ อีกอันนึงคือกล้วยไม้เจ้าหญิงเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเหมือนกับคนที่โออินจูเนี่ยเอาดอกไม้ไปให้นะครับผมซึ่งอาจจะเป็นนะครับผมวอนซังวูก็ได้นะก็คือคนที่เอาสมุดบัญชีแยกประเภทให้โออินจูนั่นแหละครับส่วนคนที่แปดนะครับผมนั่นก็คือรองเท้า limited นั่นเองครับซึ่งรองเท้า limited เนี่ยผมก็มองได้นะครับว่าจะเป็นประธานชินก็ได้นะคือตอนที่โออินจูเนี่ยไปที่ร้านรองเท้านะครับผมแล้วก็ถามกับพนักงานขายว่ารองเท้าคู่นี้ใครเป็นคนซื้ออะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามีแค่สามคู่ในประเทศนี้คนซื้อก็แค่มีจำกัดอะไม่รู้ว่าใครซื้อบ้างนะก็คือมีวอนซังอาที่ซื้อไปนะครับผมก็อาจจะเป็นประธานชินนั่นแหละที่ซื้อให้กับจินฮวายองนั่นเองครับอีกสองรูปนะครับผมผมก็มองไม่ออกนะว่ามันคือรูปอะไรนะมันเป็นเหมือนรูปเงินกับรูปเหมือนกับ ไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือมองไม่ออกจริงๆนั่นเองครับซึ่งสิบคนนี้มันก็เหมือนกับเป็นบุคคลนะถ้าสมมุติว่ามองว่าจะเป็นการที่เรียงลำดับกันก็คือคนพวกนี้อาจจะมีความเป็นความตายอยู่ในนั้นนั่นเองครับสิบคนนี้นะหรือว่าอาจจะเป็นพักแกซังนี่แหละอาจจะเก็บทุกคนหมดเลยนะครับผมหรือว่าหรืออาจจะเป็นวอนซังอาก็ได้นะที่ที่มันเป็นเหมือนกับมือผู้หญิงอ่ะคุมบ้านตุ๊กตาไว้นั่นเองครับอันนี้ก็หมายความว่าอาจจะเหมือนกับมือผู้หญิงเนี่ยเป็นคนคุมกฎทุกอย่างเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมและกันนะซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของผมอีกอันนึงก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยสามพี่น้องอาจจะเล่นอะไรบางอย่างกันอยู่หรือเป็นปมปริศนาที่แบบว่ากำลังสืบสาวราวเรื่องอะไรกันอยู่นั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นความที่สามพี่น้องเนี่ยมาคุยกันจริงๆจังๆสักทีนึงนะแล้วก็ผมอาจจะมองว่าโออินฮเยเนี่ยกำลังสืบสาวราวเรื่องอะไรกับลูกของพักแกสังอยู่นั่นเองครับหรืออาจจะไปสืบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่โออินจูเนี่ยไปบอกว่าพักแกซังอาจจะเป็นคนฆ่าจินฮวายองก็ได้นั่นเองครับและหลังจากนั้นเนี่ยโออินฮเยก็คงคิดอะไรได้บางอย่างแล้วว่าอยู่บ้านเนี้ยไปก็อาจจะไม่มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่ขโมยตุ๊กตาไปจากบ้านตุ๊กตาแล้วนะครับผมพักแกซังก็กำลังจ้องมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็อาจจะไม่ไว้ใจกับครอบครัวครอบครัวนี้แล้วก็เป็นได้นั่นเองครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันเนาะก็คือผมมาพูดเรื่องประเด็นที่มันยังน่าสนใจกับปมพวกนี้อยู่นั่นเองครับถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงนะผมก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นั่นเองครับแล้วก็มีอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะเพราะว่าเราจะได้มาพูดคุยกันนั่นเองครับแล้วก็ทำให้ YouTube เนี่ยดันฟีดของเราขึ้นนะครับให้มีการอ่า interactive กับผู้ชมมากขึ้นแล้วก็ให้ไปขึ้นในหน้าแนะนำนะครับให้เราได้เจอกันเยอะขึ้นนั่นเองครับและอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อๆไปครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านั่นเองครับวันนี้นะครับผม ImARM Tv ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ